ข้อดีของการ ถอดกระจกออกหรือว่ายกกระจกบังลมหน้าหลังหรือยกกระจกหน้าหลังออกเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมพามาดูฮะอ่ะให้ดูคันนี้ก่อนคันนี้เป็น Evo 10 นะครับเป็นเคสทำสีรอบคันผมก็แจ้งยกกระจกหน้ากระจกหลังเลย ไม่ใช่ยกเพื่อที่จะเปลี่ยนคิ้วยางอย่างเดียวนะครับคันนี้ก็คือ เราจะเก็บงานได้เนียนเลยครับอย่างพวกนี้เห็นปะ พวกขอบพวกนี้มันจะเก็บได้แบบเป๊ะเลยนะฮะ มันจะดีกว่าการสอดกระดาษครับพวกนี้การสอดกระดาษถึงเราจะใช้ตัวสอดใช้ตัวที่เป็นกาวสอดก็ตามโอกาสที่จะมีแลบมีเหมือนกันฮะแต่ถ้ายกอย่างเงี้ยจบกว่าครับเพราะว่าบางคันที่เราเคยยกออกมาแล้วเรามาเจอในจุดที่ผุก็มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะผุชายล่าง บางทีเรามองข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่ผุแต่เวลายกมาแผลมันจะฟ้องมันจะเห็นเลยมันก็จะเก็บ ได้เลยนะครับ คืองานมันจะออกมาสมบูรณ์มากกว่าเราต้องพูดอย่างนี้มากกว่าอ่ะอารมณ์ประมาณนี้ฝากติดตามอีกหนึ่งผลงานสำหรับคันนี้ก็ สีตรงรุ่นตรงเบอร์ตัวนี้น่าจะเป็นขาวมุกนะ Evo 10 สวยๆฮะ ฝากติดตามอีกหนึ่งผลงานครับสำหรับ Autoguz Cash สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ